สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี ดิฉันเด็กหญิงสุปิชาโมรา ได้รับหน้าที่พาทุกท่านไปรับชมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสีค่ะ
ก่อนอื่นเรามารู้จักกับโรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสีกันก่อนเลยค่ะ โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลสระสี่เหลี่ยม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ซึ่งในปัจจุบันจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวเกลดากิจสุวรรณวุฒิ มีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน นักเรียนจำนวน 160 คน ครูผู้รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข นางสาวพุทธิดาสุทธิปภา โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี ได้ดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับศาสตร์พระราชา จัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการบูรณาการ สถานศึกษาสีขาว ก้าวสู่ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนวิถีพุทธ ตลอดจนส่งเสริมสุขภาพ เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน คือ 1. ด้านการป้องกัน 2. ด้านการค้นหา 3. ด้านการรักษา 4. ด้านการเฝ้าระวัง 5. ด้านการบริหารจัดการ
มาตรฐานที่ 1 ด้านการป้องกัน เราจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ซึ่งมีรูปแบบในการจัดองค์กรภายในห้องเรียน แบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายได้แก่ 1. ฝ่ายการเรียน 2. ฝ่ายการงาน 3. ฝ่ายกิจกรรม และ 4. ฝ่ายสารวัตรนักเรียนค่ะ ซึ่งในส่วนนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปรับชมการดำเนินงานของทั้ง 4 ฝ่าย เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เรามาลองดูกันนะคะว่า แต่ละฝ่ายทำหน้าที่อะไรบ้างใน 1 วันค่ะ ช่วงเช้าจะมีฝ่ายสารวัตรนักเรียน คอยตรวจเครื่องแต่งกายและสิ่งอบายมุขอื่น ๆ ค่ะ จากนั้นบันทึกลงในสมุดบันทึกประจำวัน เพื่อนำไปคัดกรองต่อไป
ฝ่ายการงานมีหน้าที่คอยตรวจเขตบริเวณพื้นที่ เวรห้อง คอยกระตุ้นเพื่อนให้ทำความสะอาด คอยจัดระเบียบห้องตลอดทั้งวัน และบันทึกเหตุการณ์ลงในสมุดบันทึกค่ะ
ในช่วงของการเข้าแถวเคารพธงชาติ จะมีการเช็คชื่อ และตรวจเครื่องแต่งกายอีกครั้ง โดยจะมีคณะกรรมการนักเรียนของแต่ละห้องที่รับผิดชอบเป็นผู้ตรวจ หลังจากเสร็จกิจกรรมในตอนเช้าแล้ว พวกเรายังเข้าพบครูที่ปรึกษาในกิจกรรมโฮมรูมเป็นอย่างแรกค่ะ ครูที่ปรึกษามีหน้าที่แก้ปัญหา กระตุ้นเตือน และเข้าพบโฮมรูมช่วยตอนเช้าค่ะ นอกจากนั้น ครูที่ปรึกษายังมีการดำเนินงานเยี่ยมบ้าน คัดกรอง ช่วยเหลือเป็นรายบุคคลอีกด้วยค่ะ
ข้างหลังดิฉัน คืออาคารเรียนที่จัดการเรียนการสอน เราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่คือแผนผังคณะทำงานของห้องเรียนสีขาวของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
เรามาเริ่มจากฝ่ายการงานกันก่อนเลยค่ะ ฝ่ายการงานจะดูแลความสะอาดภายในห้องเรียน รักษาของที่มีค่า และทรัพย์สินภายในห้องเรียน วัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุดก็ซ่อมแซมให้กลับมาดีขึ้น อีกทั้งยังจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนให้สวยขึ้นอีกด้วย เรามาดูกิจกรรมในห้องเรียนของฝ่ายสารวัตรนักเรียนกันค่ะ ฝ่ายสารวัตรนักเรียนมีหน้าที่ตรวจสอบความเรียบร้อยในการแต่งกาย ความสะอาดของร่างกาย นอกจากนี้ยังมีหน้าที่สอดส่องดูแลความเรียบร้อยทั้งในห้องเรียนและมุมอับ เช่น ห้องน้ำ และมาดูกิจกรรมฝ่ายการเรียนกันค่ะ
ในด้านการเรียนการสอน เราจะมีฝ่ายการเรียน คอยจดบันทึกการเรียนการสอน การบ้านประจำวิชา และรวมเหตุการณ์ภายในห้องลงในสมุดบันทึกค่ะ
เมื่อเพื่อนเรียนไม่ทัน หรือไม่เข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ฝ่ายการเรียนนี้จะคอยช่วยเพื่อนที่เรียนไม่ทัน รวมถึงช่วยเหลือด้านการเรียนในทุกๆด้าน ตลอดจนจัดทำแหล่งเรียนรู้ มุมความรู้ และป้ายนิเทศในห้องเรียน ให้ทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบัน โดยครูประจำชั้น กำกับ ติดตาม และมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม ฝ่ายกิจกรรมมีหน้าที่คอยบันทึกกิจกรรมห้อง รับผิดชอบฝ่ายกิจกรรมของห้องเรียนอย่างเป็นระบบ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน บันทึกการประชุมวางแผน บันทึกการปฏิบัติงาน เพื่อจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ภายในห้องเรียน และนอกห้องเรียน เช่น กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก วันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมสวนหลังบ้าน กิจกรรมโชป้าแอนด์ชายป้า กิจกรรมด้านศิลปะ กิจกรรมด้านกีฬา กิจกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมด้านวิชาการ และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ตลอดจนนักเรียนแกนนำมีการจัดทำโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่และอบายมุขทุกห้องเรียน มีการติดตามประเมินผล และสรุปรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ในช่วงหลังเลิกเรียนกลับบ้าน หัวหน้าห้องมีหน้าที่สรุปงานประจำวันของทุกๆฝ่าย แจ้งงาน การบ้าน หรือข่าวสารต่างๆ ก่อนกลับบ้านค่ะ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมประกวดห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกเดือนอีกด้วยค่ะ ทุกท่านคงได้ทราบแล้วว่า ในแต่ละวันเราทำกิจกรรมอะไรบ้าง เกี่ยวกับการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวภายในห้องเรียนค่ะ สถานศึกษายังมีการดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ โดยยึดหลักตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พุทธศักราช 2560 และพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พุทธศักราช 2551 โดยดำเนินการตาม 7 มาตรการคือ 1. มีการกำหนดนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ 2. มีการจัดตั้งคณะทำงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ 3. จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่ มีป้ายเตือนในจุดเสี่ยง 4. สอดแทรกบุหรี่ในการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร เช่น การเดินรณรงค์ การบูรณาการการจัดการเรียนการสอนในแต่ละรายวิชา 5. นักเรียนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ นำโดยนักเรียนแกนนำชมรมเสมารักษ์ นักเรียนแกนนำห้องเรียนสีขาว จัดทำโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่ 6. มีกระบวนการป้องกันโดยการคัดกรอง และติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยง และให้ความช่วยเหลือติดตามผล เพื่อป้องกันการสูบบุหรี่ต่อไป 7. มีกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โดยทำ MOU กับร้านค้า ครูในโรงเรียน และผู้ที่เข้ามาใช้สถานที่ในโรงเรียน เพื่อแสดงเจตนาร่วมกัน พร้อมทั้งประกาศให้ทราบว่า สถานศึกษาคือเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย นอกจาก 7 มาตรการนี้แล้ว ยังจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท เช่น ค่ายคุณธรรมนำความรู้ ต้านภัยยาเสพติด เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติด มาตรฐานที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี ได้จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยครูที่ปรึกษาเป็นผู้คัดกรอง หลังจากนั้นจะทำการคัดกรองนักเรียนออกเป็น 5 กลุ่มคือ กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า และรายงานต่อเขตพื้นที่การศึกษาผ่านระบบสารสนเทศ เพื่อดูแลและติดตามการใช้สารเสพติด โดยผลจากการดำเนินงาน พบว่าโรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี ไม่มีนักเรียนที่เข้าข่ายในการใช้สารเสพติด หรือมีพฤติกรรมเสี่ยงในการยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดทุกชนิด มาตรฐานที่ 3 ด้านการรักษา มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โดยดำเนินงานใน 4 ขั้นตอน ได้แก่ การกำหนดนโยบาย การแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน การกำหนดขั้นตอนการบำบัดรักษา และมีเครือข่ายในการบำบัดรักษา ส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป
ที่นี่คือคลินิกเสมารักษ์ค่ะ จะทำหน้าที่คอยให้คำปรึกษา และรับทราบปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดภายในโรงเรียน
มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ โดยดำเนินงานใน 4 ขั้นตอนได้แก่ การจัดตั้ง การแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน การกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน และการรายงานผลการดำเนินงาน มาตรฐานที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี มีตู้แดงเสมารักษ์ในสถานศึกษา รับเรื่องร้องเรียนข้อมูลข่าวสารยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท นอกจากนี้ยังมีบริการรับแจ้งข่าวสารผ่านช่องทางออนไลน์ ได้ที่เพจเฟซบุ๊กตู้แดงเสมารักษ์ สถานศึกษาสีขาวโรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสีอีกด้วยค่ะ โดยดำเนินงานใน 4 ขั้นตอนได้แก่ การจัดตั้งตู้เสมารักษ์ในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการ การดำเนินงานบันทึกการรับเรื่องปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข และรายงานผลการดำเนินงาน ประกอบกับการแต่งตั้งชมรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด โดยขั้นตอนการดำเนินงาน ได้แก่ การแต่งตั้งชมรม ดำเนินกิจกรรม และสรุปการจัดกิจกรรม มาตรฐานที่ 5 มาตรฐานด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงาน โดยมีกิจกรรมหลักโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้แก่ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ ชมรมเสมารักษ์ต่อต้านยาเสพติดในโรงเรียน คลินิกเสมารักษ์ ตู้แดงเสมารักษ์ มีห้องปฏิบัติงาน ประกอบกับมีการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ตลอดจนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม กำหนดปฏิทิน กำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานต่อหน่วยงานต้นสังกัดทราบอย่างสม่ำเสมอ ในส่วนของการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามหลักการของศาสตร์พระราชา ภายใต้วังโมเดล จนได้รับรางวัลระดับประเทศ ได้แก่ โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่ 6 ระดับประเทศ ประจำปี 2564 ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 และรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2565 ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับยอดเยี่ยม รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน ระดับทอง และระดับเพชร ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา โดยจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับสถานศึกษาในเครือข่าย ในการนี้ทางโรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่าย เพื่อให้สอดคล้องกับการเป็นศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลจากการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว และโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี จะมุ่งมั่นตามอุดมการณ์การเป็นสถานศึกษาสีขาวที่มีคุณภาพต่อไป วันนี้ สวัสดีค่ะ